Hi everyone วันนี้เราจะมาพูดเรื่อง Super Chat Super Chat ทำยังไง เฮ้ย มันมีไม่มีใครสอนทำ Super Chat เลย อันนี้บอกตรงสำหรับคนที่จะทำเกี่ยวกับเขาเรียก Super Chat อ่ะ มันจะมีกลุ่มบางประเทศนะ ที่สามารถทำได้ ยกเว้นประเทศไทย แล้วก็มีประเทศหลายๆหลายประเทศ แต่ก็จะมีประเทศที่เข้าอยู่ก็ประมาณ เจ็ดสิบ กว่าประเทศประมาณนั้น ก็จะมาสอนวิธีการเปลี่ยน location ก็คือเปลี่ยนที่เขาเรียกว่า เปลี่ยนที่ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ประเทศไทยอ่ะ เออ เพราะว่ามันจะไม่สามารถเปิดสร้างรายได้กับ Super Chat ได้ Super Chat ก็คือเหมือนการ donate ประมาณคล้ายๆการ donate การให้บริจาค แต่ก็จะเป็นประเทศที่อยู่ในทวีปหรือว่าประเทศที่เขาอยู่ใน เจ็ดสิบ ประเทศที่จะอ่า Super Chat หาเราได้ก็คือเหมือน donate ให้เราได้เป็นตั้งแต่ หนึ่ง ดอลลาร์ สอง ดอลลาร์ สาม ดอลลาร์ แล้วก็จะมีการชำระที่แตกต่างกันไปหักค่าเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่อะไรก็ว่ากันไป แต่สำหรับคนที่ทำช่องที่เป็นภาษาอังกฤษก็จะได้เปรียบหน่อย เพราะว่าชาวต่างชาติดู ตั้งแต่อเมริกา อังกฤษ นั่นนี่ บาบา ออสเตรเลีย ฟินแลนด์ อะไรพวกนี้เขาก็จะสามารถอ่า Super Chat ให้เราได้ก็คือส่งสติกเกอร์ ส่งเงินกะเงินการ donate donate ก็คือการบริจาคให้อะไรเงี้ยเลยให้แบบให้ให้เลยอะไรเงี้ย ถ้าพูดภาษาอังกฤษหรือทำวิดีโอภาษาอังกฤษก็จะได้เปรียบตรงนี้ ถ้าทำเป็น two language ก็คือทั้งไทยทั้งอังกฤษก็จะสามารถได้ตรงนี้ได้ด้วย แต่ Super Chat ก็จะใช้ได้เฉพาะตอนที่เรา stream live ก็คือไลฟ์สดๆ ก็คือไม่ใช่ทำวิดีโอแล้วลงประมาณนั้น ต้องแบบสดๆ ทำสดๆ อะไรสดๆ เลยอะไรเงี้ย เออ ก็จะสอนวิธีการทำคือ แล้วก็เป็นหน้าที่เขาเรียกว่าอะไรฮะ หน้าอ่าโปรไฟล์ของเราที่หลังบ้าน เออ ต้องเข้าฐานคอมนะ ก็หลังบ้าน เดี๋ยวพี่จะขึ้นตรงนี้ให้ดูแล้วกัน จะเป็นหลังบ้าน หลังบ้านก็เราก็ไป point ที่ตั้ง มันจะมี language ก็คือ ก็คือเอ่อภาษาที่เราจะใช้ แล้วก็สถานที่ตั้ง ก็เราไปเปลี่ยนที่ไหนก็ได้ที่มันไม่ใช่ประเทศไทย ที่มันไม่ใช่ประเทศไทย อเมริกา อังกฤษ อะไรก็ว่าไป ออสเตรเลีย พี่ก็เลยเลือกออสเตรเลีย เพราะแฟนพี่เป็นคนออสเตรเลีย เราก็เลยพอยเป็นออสเตรเลีย ก็พอยอยู่นานมากกว่ามันจะแบบเปลี่ยนให้ แล้วก็ต้องเข้าไปดูการชำระ การชำระเงิน การชำระรายได้อะไรประมาณนี้ คือรายได้จากการทำ YouTube มันมีหลายแบบ อย่างเช่น บางคนทำเสื้อ ทำหมวก ทำนั่น ทำนี่ แล้วก็ เป็นสมาชิกสมาชิกก็ต้องมีชั่วโมงการดูคนดูเท่าไหร่กี่ชั่วโมงคือใครที่ทำเป็นแนวข่าวหรืออะไรเงี้ยก็สมัครเป็นสมาชิกก็จะดีคือเปิดให้คนมาสมัครเป็นสมาชิกก็ได้เอออันนี้ก็คือแบบเฮ้ยไม่มีคนสอนเลยแฮะพี่ก็เพิ่งเพิ่งรู้ว่าเฮ้ย Super Chat ไม่มีใครสอนเลยเหรอวิธีทำ Super Chat ทำยังไงอะไรเงี้ยคือมันเป็นหนึ่ง step มันเป็นรายได้อีกทางหนึ่งของคนที่ทำช่องแล้วก็ stream หรืออะไรเงี้ยทำเป็นสองภาษาเธอก็จะได้ คนที่ดูเป็นสองภาษาเหมือนกันอะไรเงี้ยถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็เป็นภาษากลางของโลกอยู่แล้วคนก็ต้องพูดภาษาอังกฤษได้นิดๆหน่อยๆถึงจะเป็นภาษาที่สามก็ช่างใช่ไหมล่ะก็ต้องรู้ภาษาอังกฤษนิดๆหน่อยพอจะได้คำศัพท์อะไรเล็กๆน้อยๆบ้างอะไรเงี้ยถ้าทำแบบเป็นภาษาอังกฤษแล้วพูด stream live พูด talk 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 ไปพูดคุยกันนั่นนี่ก็จะมีการแบบ Super Chat ก็คือ donate ให้คนงั้นอะไรเงี้ยนี่ก็ไม่มีคนมาสอนอันนี้ก็สอนวิธีทำก็ไม่ยากนะ ถ้าใครอยากสอบถามหรืออะไรก็คอมเมนต์มาคุยหรือว่าจะ add friend add เฟซ add เฟซก็ได้มาคุยกันได้พี่ให้คำแนะนำได้หมดแหละเออถ้าใครอยากได้คำแนะนำหรือว่าเออยังไงทำยังไงอะไรหรือใครมาแชร์กันว่าเออทำ Super Chat ยากหรือไม่ยากก็ลองคอมเมนต์ดูว่าทำยากหรือไม่ยากก็คือทำง่ายจริงๆเราก็ไปเปลี่ยนแค่ที่ตั้งของเราแล้วก็ให้เปลี่ยนเป็นประเทศไหนก็ได้เจ็ดสิบประเทศที่อยู่ในโครงการเขาเรียกว่าอยู่ใน list ของการทำ Super Chat แค่นั้นเองแล้วเราก็ไป ไปตรงไหนให้รายได้เหรอ การสร้างรายได้ไหมจำไม่ได้เหมือนกันเดี๋ยวไปดูวิดีโอแล้วกันนะ <laughs> ก็จริงๆอ่ะเขาต้องให้เรากดเข้าไปสมัครใช่ไหมล่ะ แล้วเขาจะให้เรากรอกชื่อนามสกุล แล้วก็อีเมล มันจะมีอีเมล มันจะมีเขาเรียกว่าอะไร มีเขาเรียกว่า กฎของเขาอะไรอย่างเงี้ย ก็จะให้อ่านยาวๆๆแต่มันเป็นภาษาอังกฤษ จะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย แล้วก็กดยอมรับประมาณนั้นแหละ แต่ว่าที่ให้ใส่จะมีสามที่ก็คือชื่อนามสกุล แล้วก็อีเมลที่เราใช้ ก็แนะนำให้ใช้เป็นอีเมลที่ตัวเองใช้ใน YouTube แล้วกัน มันจะง่ายสำหรับตัวเองอย่าไปใช้อีเมลอื่น เชื่อเถอะคนหนึ่งคนไม่ได้มีอีเมลเดียว เพราะพี่ก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้มีอีเมลเดียวเหมือนกัน ก็ใส่อีเมลที่มัน ใช้กับ YouTube นี่แหละ โดยโดยตรงๆเลยอ่ะคือใช้อีเมลที่กับ YouTube ดีกว่า เดี๋ยวเวลามีปัญหา เดี๋ยวมันจะมีปัญหานั่นนี่นั่นนี่อีกก็มันจะมีปัญหาใช่ไหมมันจะให้ใส่ก็คือชื่อนามสกุลของเรา แล้วก็อีเมลที่ใช้ก็ใช้อีเมลที่เราใช้ปัจจุบันแค่นั้นกับ YouTube ประมาณนั้น อันที่สองก็คือชื่อของบริษัทสมมติคนทำเป็นทีมงานเป็นนั้นมีจดลิขสิทธิ์หรือว่าจดจดเป็นบริษัทก็ใส่ชื่อบริษัทลงไป แต่พี่อ่ะไม่มีเขาก็จะให้แนะนำเขียนว่าไม่มีเออ ไม่มีแนะนำเขียนแค่ว่าเขียนว่าไม่มีแค่นั้นง่ายๆ แล้วก็กดทำรายการต่อไปแล้วก็สามารถทำได้แล้วก็ขึ้นปิ้งก็จะเป็นเราก็สามารถเปิดสร้างรายได้จาก Super Chat ได้อะไรเงี้ยคือไม่มีคนสอนนะเพราะประเทศไทยอ่ะมันไม่เปิดเอองงเหมือนกันทำไมประเทศไทยมันไม่เปิด เฮ้ย งงปะเออ แต่ว่าเราก็ทำไว้เผื่อว่า เออ เผื่อเราอินเตอร์บ้าง เผื่อเราจะทำเป็นภาษาอังกฤษบ้างอะไรอย่างเงี้ย เพราะพี่ก็พูดภาษาอังกฤษได้ แต่ก็ไม่ได้เก่งมาก แต่ก็อย่างน้อยเผื่อมีคนที่แบบเป็นชาวต่างชาติเข้ามาดู ถามตอบถามตอบแบบ คิว แอนด์ เอ หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะแบบได้บ้าง สักหนึ่งดอลสองดอลสามดอลก็ว่ากันไป อันนี้ก็ worldwide ก็คือคนสามารถดูเราได้แล้วก็ donate ให้เราได้ก็คือการ การ support เราอะสปอนเซอร์เราอะไรเงี้ยมันเหมือนกัน donate เหมือนกับเกมที่เล่นแล้วก็ donate ของ YouTube ก็ทำอะไรสักอย่างแล้วก็ Super Chat Super Chat เอออะไรเงี้ย Super Chat Sticker มันจะมีสติกเกอร์ให้ด้วยนะ ถ้าเป็นสติกเกอร์ก็จะมีแบบ headline ก็คือแบบเป็นตัวหนังสือขึ้นอยู่นานๆ เป็นสีนั่นสีนี่ ถ้าถ้า Super คือถ้าเขาให้เราเยอะเขาก็จะเป็นสีที่แบบ สีที่เด่นขึ้นใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยก็จะประมาณอย่างนั้นแหละคล้ายๆประมาณอย่างนั้น ก็ทำไม่ยากนะที่เห็นแล้วก็แบบเออตอนแรกก็คิดว่าทำนานมาก นึกว่าต้องแบบเออต้องบินข้ามประเทศไปแล้วก็เปิดที่ไหนๆทำอยู่ที่ไหนก็ได้อะเออพี่ก็งงเหมือนกันทำอยู่ที่ไทยก็ได้ไม่จำเป็นต้องบินไปต่างประเทศหรือเพื่อไปทำอะไรเงี้ยเออพี่ก็เข้าใจแล้วว่ามันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นแค่คิดว่า รู้สึกว่ากฎที่เขาให้ทำผ่านก็น่าจะประมาณ หนึ่งพันไหมประมาณ หนึ่งพัน หรืออะไรประมาณเนี้ยประมาณ หนึ่งพัน หนึ่งพัน กดผ่านกด YouTube เป็น partner เป็น พี พี ที ก็คือ เป็น พี ที ที ก็คือ พี พี ที พี พี ที คือมันเป็น partner ของเขาแหละความหมาย ก็สามารถผ่านเกณฑ์ทุกอย่างสร้างรายได้ได้แล้ว เราก็จะสามารถเปิดได้ แค่นั้นเองคือง่ายมาก เดี๋ยวจะใส่วิดีโอให้ดูว่าเออทำยังไงบ้างอะไรบ้าง โอเค จะได้แบบง่ายๆ วิธีการทำก็ไม่ยาก ปกติพี่ก็ได้รายได้จาก YouTube ในการอัพวิดีโอลงอยู่แล้ว แต่พี่ก็อยากได้อีกทางนึงอะไรอย่างเงี้ย คนบางคนที่อยู่ต่างประเทศ หรือ คนที่ อ่าไปอยู่เมืองนอก เก็บห้องเก็บเห็ดทำเกี่ยวกับอาหงอาหารอะไรเงี้ย ก็เปิด Super Chat ไว้ถ้าผ่านเกณฑ์แล้วนะ ผ่านเกณฑ์แล้วก็เปิด Super Chat ไว้จะได้แบบเออได้รายได้อีกทางหนึ่ง หรือบางคนทำเกี่ยวกับพูดคุยอะไรสนุกสนุกอะไรเงี้ย ก็อาจจะเป็นแบบเปิดเป็นสมาชิกให้คนมาจ่ายรายเดือนให้เรา แต่บางทีคนบางคนก็ไม่ได้อยากจ่ายรายเดือนทุกๆขนาดนั้น บางคนเขาก็โอเค ยอมที่จะจ่ายเพราะแบบ คือเขาเรียกว่าอ่าไม่ได้ขัดขืนหรือว่าบังคับให้เขามาจ่ายคือเขาเต็มใจจะจ่ายให้เราอันนี้ก็โอเคสำหรับคนที่แบบทำแบบเขาเรียกว่าทำแบบเป็นแนวข่าวแนวพูดแนวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเป็นสมาชิกเขาเรียกว่าเขาเขาเรียกว่าอ่าสมาชิกที่แบบเหมือนแฟนตัวยงอะไรอย่างเงี้ยจะรู้ข่าวอัปเดตข่าวตลอดเวลา แล้วก็สามารถมีสิทธิพิเศษแบบ gift voucher ที่พิเศษว่าอะไรที่คนอื่นธรรมดาที่เขาไม่เห็นแต่คุณจะเห็นคุณจะเป็น วี ไอ พี มากอะไรเงี้ยจะเป็นสไตล์นั้นจริงๆ คือ YouTube นี้เขาเริ่มพัฒนาแต่ว่าที่ไทยก็อาจจะอีกนานนะ เพราะว่ากฎหมายบ้างอะไรบ้าง blah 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 แต่ว่าตอนช่วงนี้ ช่วงนี้ก็ ทำ Super Chat ได้ ใครที่ทำเป็นภาษาอังกฤษได้จะยิ่งดีเลย เพราะว่าคุณจะ worldwide มาก คุณจะแบบดังไปทั่วโลกได้เร็วกว่า แล้วก็จะมีคนที่เป็นชาวต่างชาติคุยกับเธอได้อะคือ Western speak with you ก็คือแบบผู้ชายที่แบบเออแบบไม่ใช่ผู้ชายหรอกเขาเรียกว่าชาวต่างชาติสามารถคุยกับคุณได้ นั่นนี่ตั้งหัวข้อเป็นภาษาอังกฤษ เดี๋ยวนี้ผู้หญิงไทยหลายๆคนอะทำเป็นภาษาอังกฤษเยอะมาก อย่างเช่นช่องกี้นะ ช่องกี้ก็จะเป็นภาษาอังกฤษ แนวภาษาอังกฤษก็จะมีชาวต่างชาติเข้ามาดู มาพูดคุยนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย คือเป็นสาระให้เขาเป็น เขาเรียกว่าเป็นความรู้ให้เขาได้ หรือว่าพูดเรื่องอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับประเทศไทยอะไรเงี้ยก็อาจจะได้เหมือนกัน Super Chat ก็เป็นอีกทางหนึ่งที่จะเป็นรายได้เสริมเสริมเข้ามานะ เป็นรายได้ที่เสริมเข้ามา บางคนเขาอาจจะไม่ได้มีเวลาไลฟ์ตลอดเวลาขนาดนั้น แต่ว่าก็เสริมเข้ามาได้ระดับหนึ่งเออแต่ว่าพี่ก็เปิดได้แล้ว เวลาพี่ไลฟ์มันก็ขึ้นเป็น Super Chat แต่คนไทยก็จะไม่สามารถ donate ได้หรือว่า กด Super Chat ได้เพราะว่าประเทศเรายังไม่เปิด แต่ถ้าเมื่อไรที่คุณใช้เน็ตต่างประเทศ อย่างเช่น อเมริกัน อเมริกัน อังกฤษ ออสเตรเลีย อะไร ฟินโล ฟินแลนด์อะแล้วก็อะไรอีกอะเออ หลาย ๆ ประเทศ ส่วนมากอะอเมริกันยังไงก็ต้องใช้ได้อยู่แล้ว เพราะว่า แหล่งที่ผลิตก็มาจากอเมริกันใช่ไหมล่ะ YouTube ก็จะใช้ได้ ก็จะสามารถส่ง donate ให้ ก็เริ่มต้นได้ตั้งแต่หนึ่งดอลลาร์ขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองใช้ดู ถ้าใครอยากรู้ว่าทำยังไงอะไรยังไงก็ลองคอมเมนต์ถามได้ โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามแล้วก็กด subscribe <laughs> no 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 กดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ให้ด้วย โอเค ก็อาจคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์หลาย ๆ คนที่พยายามจะเปิด Super Chat นะ หวังว่าจะมีประโยชน์นะทุกคน ไปแล้ว บ๊ายบาย อาจจะพูดมากไปหน่อย แต่ก็สนุกดีนะ <laughs> ไปแล้ว บ๊ายบาย